สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องเกาะติดซีรี่ส์นะคะ วันนี้แอดก็อยากมานำเสนอเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Lesbian นั่นเองนะคะ ชื่อเรื่องว่า Alice Crack of Season นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นหนังสั้นนะคะ เนื้อเรื่องเนี่ยก็มีความยาวเพียง สามสิบ นาทีนะคะ เป็นแนวเพื่อนสนิทที่แอบมีความรู้สึกให้กันนะคะ แต่ทั้งคู่เนี่ยยังไม่รู้ใจตัวเองนั่นเองนะคะ ซึ่งเนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่าควางดาโจกับลียุนเฮเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วก็นั่งเรียนอยู่ใกล้กันนะคะ เช้าวันที่สามเนี่ยอาจารย์ก็ให้นักเรียนที่มีเลขที่ สามสิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสาม นะคะ ออกมาแก้โจทย์เลขนะคะ ซึ่งบังเอิญว่าควางดาโจเนี่ยมีเลขที่อยู่ในนั้นนั่นเองนะคะ ควางดาโจเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่หูฟังเวลาเรียนนะคะ ซึ่งหูฟังตัวนั้นก็จะเปิดเป็น เอ็ม พี สาม เอาไว้นะคะ ในระหว่างที่ควางดาโจเนี่ยกำลังจะลุกขึ้นออกไปแก้โจทย์เลขนั่นเองนะคะ ควางดาโจก็ได้ทำ เอ็ม พี สาม ตกนะคะ พร้อมกับหูฟังที่หลุดออกนะคะ เป็นจังหวะที่เพลงเนี่ยก็ดังขึ้นในห้องนั่นเองนะคะ ทำให้ความดาโจเนี่ยโดนอาจารย์นะคะ เรียกไปห้องปกครองนะคะ แล้วก็โดนตักเตือนพร้อมกับยึด เอ็ม พี สาม ของเธอด้วยนะคะ ขณะที่ควางดาโจเนี่ยกำลังเดินออกจากห้องนะคะ ก็มาเจอกับรียุนเฮนะคะ ที่ยืนรอเธออยู่หน้าประตูห้องนั่นเองนะคะ ควางดาโจเนี่ยเดินออกจากห้องมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยติดอยู่ข้างหลังเธอ เธอจึงวานให้รียุนเฮนะคะ ช่วยเอาออกให้หน่อยนะคะ ในระหว่างที่รียุนเฮนะคะกำลังเอามือล้วงเข้าไปในแผ่นหลังของควางดาโจนะคะทำให้ใจของรียุนเฮนะคะเต้นแรงนะคะ พร้อมกับความรู้สึกที่ผิดปกติเหมือนความรู้สึกนั้นจะเป็นความรู้สึกดีนั่นเองนะคะ ในระหว่างทางเดินกลับบ้านนะคะทำให้ควางดาโจกับรียุนเฮเนี่ยสังเกตเห็นผู้หญิงสองคนที่เดินจับมือกันนะคะ แล้วก็จูจีกันนั่นเองนะคะ ซึ่งควางดาโจกับรียุนเฮเนี่ยก็สงสัยว่าทั้งคู่เนี่ยจะเป็นแฟนกันไหมนะคะ ควางดาโจจึงพูดกับรียุนเฮว่ามันแปลกดีนะ แต่เราอยากเข้าใกล้ดีกว่าทำคำพูดของควางดาโจนะคะทำให้รียุนเฮเนี่ยรีบปล่อยมือจากที่ควงแขนควางดาโจออกอยู่อย่างช้าๆนะคะ เหมือนกับว่ารียุนเฮจะไม่สบายใจนะคะ กลัวว่าควางดาโจเนี่ยจะไม่ชอบนะคะในสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่นั่นเองค่ะ ระหว่างทางนะคะ ควางดาโจเนี่ยก็บอกกับรียุนเฮว่าเพื่อนของเธอเนี่ยจะนัดเดทเธอให้กับเพื่อนผู้ชายนะคะ เธอกำลังลังเลว่าจะไปดีหรือเปล่านะคะ รียุนเฮจึงบอกไปว่าถ้าเขาหล่อก็ไปสิ เธอจึงเห็นด้วยนั่นเองนะคะ เช้าวันต่อมานะคะ ระหว่างที่เธอทั้งสองเนี่ยกำลังโดนลงโทษนะคะ เรื่องที่มาโรงเรียนสายนั่นเองนะคะ ลียุนเฮจึงถามควางดาโจว่าเธอได้ไปเดทหรือเปล่านะคะ เมื่อคืนนะคะ ควางดาโจจึงตอบไปว่าไม่ได้ไปเดท ลียุนเฮจึงตกใจแล้วถามว่าทำไมล่ะ ควางดาโจจึงบอกว่าเพราะว่าเขาขี้เหร่ไง ในคืนนั้นเองนะคะ เพื่อนของลียุนเฮเนี่ยก็จะนัดเดทเธอให้กับเพื่อนผู้ชายนะคะ ลียุนเฮเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปนะคะ แล้วก็กดวางสายเพื่อนคนนั้นไปนะคะ ลียุนเฮเนี่ยได้กดโทรหาควางดาโจนะคะ พร้อมกับจินตนาการว่าถ้าควางดาโจเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเธอนะคะ เธอจะกล้าพอที่จะเอื้อมมือ ไปจับมือเธอหรือเปล่านะคะ ในระหว่างที่พักเที่ยงนะคะที่โรงเรียนนะคะ ลียุนเฮเนี่ยจึงสงสัยว่าควางดาโจเนี่ยกำลังแชทกับใครนะคะ เห็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะ ควางดาโจจึงตอบว่าเพื่อนนะคะ ลียุนเฮจึงสงสัยว่าเพื่อนผู้ชายที่บอกว่าขี้เหร่หรือเปล่านะคะ ควางดาโจจึงตอบว่าใช่ ทำให้ลียุนเฮเนี่ยโมโหมากนะคะ ว่าทำไมถึงไม่บอกว่าคบกันแล้วนะคะ ควางดาโจจึง รีบขอโทษนะคะ ที่ไม่ได้บอก เพราะว่าไม่คิดจะคบนะคะ ควางดาโจเนี่ยจึงพยายามที่จะอธิบายให้ลียุนเฮฟังนะคะ ว่าควางดาโจเนี่ยมีแต่ลียุนเฮคนเดียวนะคะ แต่ว่าลียุนเฮเนี่ยโมโหมากนะคะ จึงเดินออกจากห้องไปนะคะ ระหว่างเรียนนะคะ ลียุนเฮเนี่ยก็ไม่ยอมที่จะพูดกับควางดาโจนะคะ แต่ก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะแอบมองหน้านะคะ และก็คิดน้อยใจอยู่คนเดียวนั่นเองนะคะ ในคืนนั้นเองนะคะ ลียุนเฮเนี่ยได้ออกมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะคะ คิดอะไรคนเดียวเพลินๆนั่นเองนะคะ ควางดาโจก็ได้มาหาเธอที่หน้าบ้านนะคะ พร้อมกับบอกขอโทษเธอนะคะ แล้วก็บอกว่าเขาไม่คิดจะคบผู้ชายนะคะ ซึ่ง ควางดาโจเนี่ย ก็อยากให้ลียุนเฮเนี่ยยกโทษให้นะคะ ให้หายโกรธนะคะ เพราะว่าควางดาโจเนี่ยบอกว่าเธอเหงามากเลยที่ต้องกินข้าวคนเดียวแล้วก็เดินคนเดียวนะคะ แต่ว่าลียุนเฮเนี่ยก็ยังไม่หายโกรธนะคะ ทำให้ควางดาโจเนี่ยต้องปีนขึ้นไปหานะคะ แล้วก็ แอบซบนะคะ แอบนอนตักเธอนะคะ แล้วก็อยากให้ลียุนเฮเนี่ยหายโกรธเธอนั่นเองนะคะ ลียุนเฮจึง ยกโทษให้นะคะ เช้าวันต่อมานะคะ ทั้งคู่ก็ไปเรียนตามปกตินะคะ ในระหว่างที่ลียุนเฮนะคะกำลังนั่งเขียนหนังสืออยู่นั่นเองนะคะ ก็มีแสงแดดอ่อนๆนะคะส่องมาจากหน้าต่างนะคะ กระทบกับใบหน้าของควางดาโจนะคะ ที่กำลังนอนหลับอยู่ข้างๆเธอนั่นเองนะคะ ทำให้ลียุนเฮเนี่ยอดไม่ได้นะคะ ที่จะเอามือเนี่ยบังแสงแดดไว้นะคะ ไม่ให้เข้าตาของควางดาโจนั่นเองนะคะ ในจังหวะนั้นนะคะ ควางดาโจนะคะ จึงรู้สึกนะคะ แล้วก็เอามือของลียุนเฮเนี่ยมาจับเอาไว้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยได้จ้องตากันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่ว่าความรู้สึกนั้นนะคะ มันคืออะไรนะคะ หรือว่ามันถูกเรียกว่าอะไรนะคะ ทั้งคู่ก็พร้อมที่จะยอม ยอมรับมันนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะรู้สึกไปด้วยกันนั่นเองนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่แอดอยากมานำเสนอให้ทุกคนได้มองในมุมมองที่แบบเพื่อนแอบรักเพื่อนนะคะ ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกแบบนั้นมันเรียกว่าอะไรนะคะ มันเกิดขึ้นตอนไหนหรือว่าเพราะเราใกล้ชิดหรือว่าผูกพันขึ้นมานั่นเองนะคะ มันก็คงเป็นความรักที่สวยงามนั่นเองนะคะ เรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ